นะครับ เงื่อนต่อไปนะครับ เป็นชื่อว่าเงื่อนผูกซุงนะครับ ชื่อก็บอกแล้วนะครับว่า ผูกซุงนะครับ ประโยชน์ของมันคือไว้ผูกยึดซุงให้ติดกันนะครับ หรืออีกทางหนึ่งคือเป็นเงื่อนเริ่มต้นของการผูกทะแยงนะครับ นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ สมมุตินี่มีไม้ให้เอาปลายเชือก วางไว้ใต้ไม้นะครับ แล้วดึงปลายเชือกขึ้นมานะครับ ให้เอาปลายเชือกอ้อม เชือกเส้นนี้นะครับ เส้นตัวมันเองนะครับ ออกมานะครับ แล้วก็พันตัวมันเองครับ เสร็จแล้วครับ ผูกซุง แบบนี้นะครับ สิ่งที่ที่ถูกคือ เชือกตรงนี้จะอยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวดูอีกรอบนะครับ ทำนี้ปุ๊บใช้ปลายเชือกฝั่งนี้นะครับ อ้อม อ้อมเสร็จปุ๊บพันตัวมันเองตัวมันเองคือตัวนี้นะฮะ ทึบ เสร็จแล้วครับผูกซุง